โอเคครับผม ตอนนี้เสียงตอนนี้เสียงสวรรค์ผู้ช่วยของผมก็ตอนนี้ก็ เห็น skin แล้วนะ เอ้า ขุด fail บ่อยมากเลย จานินชาวไร่ก็จะย่อมขุด fail บางเป็นระยะเป็นระยะนะฮะ แมะ มิ โอ้สามโมงยังไม่ได้ไปเก็บ ดอยอะไรเลย เดี๋ยว ไปหาอะไรสักอย่างมาแก้ขัดเดี๋ยวแซก เดี๋ยวพี่แซกพี่บึกพี่บึกเราโมโหคงคงคิดเครียด อะไรอีกนะ พี่บึกเราไม่สนคาเลนแล้วคาเลนช่างไม่เงินตอนนี้ พี่หญิงเราไม่สนนะตอนนี้ไปเก็บดิเฮ้ย เก็บดิเออ โอเคครบแล้วกลับบ้านเร็ว เดี๋ยวห้าโมง เอ้ย <laughs> แซก โอ้ แซก แซกอย่าพึ่ง แซกอย่าพึ่ง เฮ้ยทันเว้ย ทันเว้ยทันเว้ยอู้แซกมาพอดีเลยวันนี้แซก เออ มาพอดีเลย กูต้องขุดรอไว้ ก่อนละละกันนะ เอ๊ะ เอา เออ นี่เอาไม่โดนอีกโอ้เนาะกำ เออมีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้เจ็ดร้อยนะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆก็ขุดรอเลยกันหกโมงแล้ว หกโมงแล้วก็พอก่อนนะวันนี้ ไป เข้าบ้านนอน แทนนี่ไม่อยู่แล้วใช่ป่ะ แทนนี่แทนนี่แทนนี่ สติ๊กขี่ขึ้นกูระเบื่อ แทนนี่ แทนนี่ เดี๋ยวนะพรุ่งนี้ เออ อ่าพรุ่งนี้วันที่สี่ พรุ่งนี้วันที่สี่ เอาเอาเอาใจเย็น อ่าพรุ่งนี้ฝนตก อ่าสรยุทธ์ การ์ตูนนะ ไม่มีโคนันเหรอผมอยากดูโคนันนะ <laughs> ยังยังไม่เลิกโคนัน เฮ้ยอืดติดสโลว์ใครเสกสโลว์ใส่ผมเนี่ยเออนะ โอเคเย่ฝนตกสบาย สบายแฮนะ ชิวชิว เดี๋ยวค้อนไปทุบหินเลย รำคาญหินนะ วันนี้ก็เดี๋ยว เมื่อวานไม่ได้เอาของไปถวายนางพยาบาลสุดที่รักของเราอะ นี่ก็จะมาเคลียร์ฟาร์มอีกทีนึงโอ้ เดี๋ยวโทษโทษ อืม อืมอืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาบัวรดน้ำมันทำไม ถามว่าบัวรดน้ำมันทำไม บัวรดน้ำมันทำไมวะ เฮ้ยท่านนี่ ไปเล่นที่อื่นก่อนลูก วุบ โอ้โหถ้าถ้าตัดถ้าตัดวัชพืช <laughs> แบบอย่างเท่ อย่างเท่อย่างเท่เลย เก่าจริงอะไรจริง ฮะ อะไรฮะเสียงสวรรค์ต้องการจะสื่ออะไรกับผม ฮะเดี๋ยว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  อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เมากับไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่โอ้โอ้โอ้แน่แน่เออ ไว้สักหกอัน สองสาม สี่ อ๋อนะ ขุดเข้าไปอ๋อขุดก็ขุดเกิน เจริญพี่แล้ว เย็ดเด้ เยี่ยม โอเคครับเอ้าขุดสัมหาอะไรอีก เดี๋ยวไปลองไปเอาดอกไม้มาให้นางพยาบาลสุดที่รักของเรานะ <laughs> แล้วจะเอาดอกไม้ไปให้ <laughs> จะเอาดอกไม้ไปให้ เสียงมึงเสียงมึงโรคจิตเหมือนมึงจะวิ่งไปเข้าไปข่มขืนอย่างนี้แหละ เฮ้ยใครอ่ะอ๋อ พี่นวด <laughs> ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ เออดอกไม้ เยี่ยม เก็บสิเฮ้ย ไม่เก็บเลยดอกไม้ไม่เก็บเออ ดอกไม้ ดอกไม้ ผมจะเอาดอกไม้ไปให้เธอแล้ว รอก่อน <laughs> ดอกไม้ มึงโรคจิตกับคำว่าดอกไม้เกินไปแล้วพี่ เป้งปัง เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ่อวันนี้คลินิกปิด เพราะว่าเราต้องเข้าไปหาที่บ้านนะ บ้านบ้านเอลี่ คลินิกปิดเราก็บุกถึงบ้านเลยสบาย สบายเลย โอ้ โอ้โห สุดยอดที่แค่ เมื่อไหร่ความสัมพันธ์เราจะดีขึ้น อืม อ๋อศัตรูที่ชอบแซนด์วิชเนี่ยนะ โอ้โห แอสซูเปอร์มาร์เก็ต Good job อะไรเนี่ยเหตุการณ์อะไรฮะ เอ้าหมอไหนบอกคลินิกหยุด I will bring the money next time โอ้โห มีหมอแม่งเซ็น <laughs> หมอแม่งเซ็นของ หมอไม่แน่ใจนะว่าหมอรวยอ่ะ เจ็บ เออ แม่งหมอแม่งเซ็นแล้วเมียเจฟอะเมียเจฟบอกให้เขาเซ็นอีกแล้วเหรอเมื่อกี้หมอใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะไปเก็บที่คลินิกโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะคลินิกหยุดเจ๊เจ๊เมื่อกี้คลินิกวันนี้คลินิกหยุด จะไปเก็บกับใครวะแม่งคลินิกหยุด ไม่ใช่เหรอ ผมจะรู้คลินิก แหม next time อีกแล้ว next time อีกแล้ว อ่า so I know you the guy from Kikok Farm ใช่ ใช่ ผมเอง มีอะไร มีอะไรผิดปกติแล้วมึงดูไม่ดีเลยอ่ะ เออมึงน่าจะจ่ายนะฮะ ต้องคนดี <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ ดูโหชื่อมันโอ้คาเลนน่ะคุณต้องจ่าย คุณต้องจ่ายนะเวลาคุณซื้ออะไรสักอย่าง โอเค โอเค ฉันหนีไม่ได้แล้วนี่ นะ เอาเงินมา Thanks for help you own the Gok Farm right? Yes. เพียได้ยินเหรอโอเคครับ รู้สึกวันนี้มาเมาอยู่ครับแป๊บนึงโอเคเราก็จะซื้อพืชผักสวนครัวนะ เสียเวลากับเหตุการณ์นี้อยู่นี่ทุนิปผมขุดไปหกโอเค ผมขุดไปหกใช่ไหมสามสี่ห้าหกโอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบผมมีอยู่แค่หกร้อยว่ะเจฟติดไปก่อนสักยี่สิบได้ปะ <laughs> ผมเพิ่งสอนคนอื่นเป็นแบบแบบฮะ potato potato คู่ร้อยห้าสิบฝันเอาเออไม่ซื้อไม่ซื้อสิเฮ้ย อะไรคือการ์ด การ์ดเดี๋ยวนะการ์ดนี่อ๋อหญ้าบ้าแล้วใครจะซื้อหญ้าไปปลูก เดี๋ยวนะหญ้ามันต้องทำอะไรสักอย่างแต่ช่างมันเถอะพอบอกแค่หัวไชตีนนี่แหละไปปลูกก็พอแล้วล่ะเจฟเคปะเจฟอืมยังครับเดี๋ยวผมไปเก็บของป่ามาขาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเรียบร้อยฉันรู้ดีอ๋อลืมไปว่าอยู่ข้างบนอ่ะเอาทำไมเก็บไม่ได้เออ เยี่ยมอ่าถ้าเวลากลับบ้าน ของป่าพวกนี้เราจะเอาไปขายกัน โยนลงไป ลงไป ลงไป ต่อไปก็ถึงเวลาเอาขายเฮ้ย เดี๋ยวนะ อีกยี่สิบใช่หรืออีกยี่สิบเดี๋ยวไปขุดเอาตรงเหมืองแล้วกันดีกว่านะจะได้ปลูกพร้อมๆกัน โอ้ยนี่ออก โอเค เดี๋ยวผมไปขุดเหมืองเอาตังค์สักยี่สิบบาท นะ โอ้ยเลยเหมือง โอเคแล้วเข้าเหมืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขุดแน่สิบบาทยี่สิบโอเคกับ ตังจะหายภายใน สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ วิ่ง จันนินชาวไร่ต้องรวยกว่าอิ้วชาวไร่ครับอิ้วชาวไร่เซฟนั้น สองพันห้าโอเค ผมจะทำให้ได้มากกว่าเขา ออก อ๋อหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปต้องไปซื้อ เอห้างสรรพสินค้านี่ เปิดยังเปิดอยู่เยี่ยมว้าว รอดแล้ว โอเค Want to buy any seed แน่นอนฮะผมต้องซื้ออยู่แล้วผมมาเพื่อซื้อนี่ เยี่ยมโอ้โหตังนี้พูดตรงๆว่าอื้อกระเป๋าฉีก ครับผม อ๋อเสียงจากสวรรค์เขาถามว่าคุณแทนนี่อยู่ไหมไม่จะบอกตามตรงว่าไม่นะ ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจ โอ้ห้าโมงสิบนาทีนี่มืดยังกับสองทุ่ม โอ้ย โอเค ครบหกอันแล้ว โอเคหมดเกลี้ยงเกลี้ยงตับไม่เหลือจากอัน เอ๊ะวันนี้ผมทักแทนนี่ยังฮึ แทนนี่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  มึงเที่ยวในบ้านหรือกูไว้นอกบ้านเลย อ่า ดึงนอนโอเค รอบ แดกแม่งอะ เออวันนี้ก็โอ้มัน หมดแนวเฮดแล้วอ่ะ ขุดเหมืองดีกว่าวันนี้ขุดทองนะขุดทอง เอ๊ะแต่ก่อนหน้านั้นผมต้องเอา ดอกไม้ไปถวาย เฮ้ย สเต็ปเดินมึงส้นตีนมาก ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ ดอกไม้ เข้าสู่โหมดโรคจิต ดอกไม้ <coughs>
ดอกไม้ อ่าดอกไม้ฉันจะเอาไปฝากนางพยาบาลของฉัน หวัดดี
รู้สึกเจ็บคอแปลกๆโอ้ ข้าวมา โอ้โห เดิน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  มันเร่งสปีดไม่ได้ต้องทำใจ อะไรอย่าค้างเฮ้ยโอเคไม่ค้างก็แล้วไป ผมว่าคงจะไม่เจอเหตุการณ์อะไรที่มันช้ำใจหรอกนะ <laughs> รู้กันเดี๋ยวรู้กัน เก้าโมงแล้ว ไม่ ไม่ อะไรนี่ ทำไมเวลาฉันคิดนี่มันทำไมต้องโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ตลอดเลยอะนาย ไม่ บอกแล้วจะเราจะไม่ยอมแพ้หมอทิมหรอกครับ หันหน้าไปทางไหน แน่นอนผม เฮ้ย ไอ้เหี้ยหัวใจสีม่วงแบว ความรู้สึกเหมือนกูจะลอยขึ้น มีตังค์กี่บาทครับตอนนี้โอ้สองร้อยห้าสิบโอเคก็ใช้ได้อยู่ วันนี้ก็จะไปนั่นดีกว่า ไปขุดเหมืองดีกว่าคุหาขุดทองเหมือนเดิม <laughs> บอกแล้วดอกไม้ ดอกไม้ของผมมันได้ผลเสมอแหละ <laughs> เอาผมเก็บยาของโดบไปใส่ไว้สักอัน บึ๊บ สิบบาท ยี่สิบ เอาทางลงอยู่ไหนวะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบโอ้โห อี ห้าสิบ หกสิบแล้ว เจ็ดสิบโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนฮะ เออ อี หินโสโครกอะ อ้าวเยี่ยม เอาเอาเอาใจเย็นอย่าเพิ่งส่ายหน้า แดก ลงไปเรื่อยๆอ๋ออ๋อ อะไรนี่มัน แป๊บเดียวส่ายหน้า อย่าเพิ่งส่ายหน้าใจเย็น อึดกว่านี้สิ จานนี้ชาไล อึดกว่านี้ เราขุดตามทางรอบนึงมันหาไม่เจอครับไม่รู้ทำไม เงินเก็บไว้ ลงไปอีก ไม่เอา ยิง อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็นสับหน้าแล้วสับหน้าแล้ว สับหน้าโอ้ ล้มล้มล้ม กูพลาดกูพลาดตั้งแต่กูทิ้งแล้ว เอาวะแค่นี้ก่อนก็ได้ ยังไงก็เวลาในเมืองมันไม่มี มันไม่ได้นับเวลาอยู่แล้ว เราก็จะเอาของไปไว้ที่บ้านแล้วก็มาแช่น้ำพุแล้วว้าว เงินเยียบ ดึง อ๋อเอ้ยค้างค้างค้างใจเย็นใจเย็น เฮ้อ อืมเราก็ได้พักกันไปด้วยนะครับสำหรับการแช่น้ำร้อนเออ เออ อืม เดี๋ยว รีบหนึ่งนะรีบหนึ่ง นี้บ่ายโมง โอ้โห อืม อืม สามโมงครึ่ง โอเค เร็ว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  เรียบร้อยลุกขึ้นได้แล้วโอ้โหโดดนี่ ยังกับซูเปอร์แมน โดดที่นี่อึ้งถึงกับอึ้ง สับ ไป บันไดอยู่แถวๆไหนวะเอ๊ะมันเซ็ตบันไดใหม่ทุกทุกครั้งหรือเปล่าเนี่ย มันเซ็ตบันไดใหม่ทุกครั้ง หรือเปล่า หรือเปล่า โอ้โหทีนี้ขุดทั้งนานไม่ได้อะไร อ่ะได้แล้ว ไม่เอาอะแอะนะ อ่ะ อยู่ใกล้ๆขุดตั้งนานดูเว้ย เฮ้ยเงิน เย็ด ไม่เอาฮะ ลงไป ทางลงอยู่ที่ไหนทางลงอ่ะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ อ่ะอ่ะอ่ะสายหัวละสายหัวละ ใจเย็นนะอย่าเพิ่งใส่หัว ขุดเข้าไปขุดอีทางลง อ้า เดี๋ยวฮะ ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย เออ เออไม่เอาทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง โอ้หินเยอะว่ะ ขุดนี่เจอแต่หินนี่ทอง เงินเหรอ <laughs> ทิ้งเลย ทิ้งเลย โอ้ผลไม้ในดิน ทิ้งเลยฮะหิน อ่ะลงไปอีกได้ลงอ่ะลง ขุด ขุดอ่ะโอ้โหลงอย่างนี้ให้ใจคอนี่ไม่ให้ผมขุดเลยใช่ไหมฮะ โอ้โห ลงได้อย่างต่อเนื่องการขุด ทองที่สนุกมากจริงๆว้าว ถึงเวลารวยแล้วนะคนจะรวยมันต้องรวยอะทิ้งเลยทองเนี่ยไม่เอาอะทอง โอ้โหลงอีกแล้ว รู้กันเนี่ยรู้กัน โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ขออีกสักอันหนึ่งอะไรก็ได้ อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้ไม่เอาอ่ะ อันนี้ก็ไม่เอาอ่ะ มึงยังจะเลือก ผมขอตัวเลือกถัดไปฮะ ทองอ่ะพอแล้วก็ได้ รวยแล้วแหละนะ วันนี้ก็จะนอนแล้วนะครับผม มันคือแร่อะไรอะ ผมขอดูก่อน อ่ะช่างมันเถอะ โยน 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 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จันชาวไร่ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะฮะไปละ บายละ ตัดแค่นี้แหละ บ๊ายบาย